สวัสดีค่ะ เปลวนะคะ วันนี้จะชวนมาฟิต แขนกันนะคะ โดยจะเน้นรู้ว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยมีความกังวลตรงเรื่องท้องแขนนะคะ อาจจะแบบแกว่งอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราจะมาฟิตช่วงแขนใต้ท้องแขนกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่จะทำให้ใต้ท้องแขนแข็งแรง เราก็ต้องเล่นหน้าแขนไปด้วยเพื่อให้ทั้งแขน มันแข็งแรงทั้งหมดแล้วมันจะพยุงกล้ามเนื้อที่มันย้อยๆเนี่ยให้มัน firm ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเล่น ทุกส่วนของแขนโดยเน้นที่ท้องแขนนะคะ รวมทั้งหัวไหล่ด้วยนะคะ วันนี้เราจะใช้ weight อยู่ที่ สองกิโลและสามกิโลนะคะ ถ้าใครไม่มี weight หลายตัวใช้ตัวเดียวไปเลยนะคะ ลุยรวด สองกิโลเล่นได้ทุกท่า หรือจะมีหนึ่งกิโลก็เล่นได้ทุกท่า หรือใครมีสามกิโลก็เล่นได้ทุกท่าเช่นกัน แต่บางท่าถ้าสามกิโลอาจจะหนักไปนิดนึง เปลแนะนำว่าถ้ามีตัวเดียว ก็ สองกิโล แต่ว่าไม่ว่าจะมีไซส์ไหนนะคะ เล่นได้หมดนะคะ วันนี้เราจะเล่นกันทั้งหมดนะคะ สิบสองท่านะคะ ท่าละสิบสี่ครั้งนะคะ ท่าละสิบสี่ครั้ง และอยากให้วนกลับมาเล่น เราจะเล่นกันทั้งหมดสองรอบนะคะ เพื่อให้แขนมันล้า ให้มันแบบ burn ให้มันฟิต ให้มัน firm ให้มัน มีลอนกล้ามเนื้อสวยๆ รับรองว่าเล่นแล้วแขนไม่ใหญ่นะคะ แขนไม่ใหญ่ แต่แขนจะ firm เพราะว่าเปลยืนยันว่าเปลเล่นมา เจ็ดแปด ปีแล้วแขนก็ไม่ใหญ่แต่แขนมัน firm ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ท่าแรกนะคะจะเป็นท่า tricep extension นะคะ ท่านี้เราจะใช้ weight ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราจะใช้ weight ที่สามกิโลนะคะ อย่างนี้นะ แขนแนบหูนะคะ แขนแนบหูแล้วก็เอาดัมเบล สุดแล้วก็ลงไปที่ พยายามให้แขนแนบหูแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้นะคะ สิบห้าครั้ง เอ้ย สิบสี่ครั้งนะคะ อ่ะ พร้อมนะ เริ่มนะ หนึ่ง สอง สาม แขม่วหน้าท้องไว้ สี่ ไม่ต้องรีบนะคะ ให้ใช้แขนในการยก อย่าห้า อย่าใช้แรงเหวี่ยง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกสี่ครั้ง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะ โอเค มาท่าต่อไปนะคะ ท่าต่อไป ก็จะเน้นท้องแขนเช่นกันนะคะ แต่ว่าเราจะเล่นสองแขนพร้อมกัน ท่านี้คือท่า Tricep kickback นะคะ ให้ย่อตัวลงเอาตูด <laughs> แอนก้นไปข้างหลังหลังตรงนะคะ แล้วก็ยกดัมเบลขึ้นมาระดับแขนขนานกับพื้นศอกขนานกับพื้นแล้วก็ยกไปตรงๆแบบนี้นะคะ ย้ำว่าอย่าเหวี่ยงให้ใช้แรงยกจากแขนนะคะ ใช้แรงยกจากแขนเพราะว่าถ้าเกิดคุณเหวี่ยงมันจะไม่ได้ผลเลยนะ เริ่มนะอ่ะมาใกล้ๆดีกว่า เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง
Yeah.
ไม่ต้องรีบนะสาม
My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it.
สี่
How come I haven't hit it already?
ห้า
Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something call it profit.
ท่านี้ท้องแขน เต็มๆนะ หก เจ็ด ท่าที่แล้วก็เช่นกัน
If I hear you talking shit, don't get caught in it.
แปด
I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit.
เก้า
Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this.
สิบ สิบเอ็ด
Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch.
สิบสอง
That's the consequence, I got this, I will not quit, man, I'm on it, honest.
สิบสาม สิบสี่
I launch quick, then I'm gone.
อ่ะ
It's just a matter of time before I'm over the climb and moving on to my prime.
มา ท่าต่อไปนะคะ ท่าต่อไปเราจะมาเล่น
Just quit my nine to five, I'm rocking,
หน้าแขนกันบ้างนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่า
they watching, cause it's shocking, dropping all these top ten songs, no stopping.
ถ้าเราต้องการให้ท้องแขนแข็งแรงหน้า แขนเราต้องแข็งแรงด้วย
It's time to live my life, it's time to live, not die.
ท่านี้จะหลายส เต็ปนิดนึงนะสาธิตให้ดูนะคะ
Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
ขึ้นมาตรงๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เล่นข้างๆ แท็บ แท็บ นะคะ จะได้กล้ามเนื้อเรียกว่า ทุกส่วนของแขนเลยนะคะสำหรับท่านี้นะคะ ครบหนึ่งเซตจะนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ เริ่มเลยนะคะหนึ่งนะสองแต่ละมุมอ่ะเราก็จะได้กล้ามเนื้อคนละมัดนะคะสามสี่อย่ารีบไม่ต้องรีบนะ อย่าเหวี่ยงนะคะห้าหกเจ็ดครึ่งทางแล้วค่ะ
Yeah. I've been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it cause I'm in the zone and you know that I'm ready for the shows.
แปด
How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately.
เก้า ใกล้แล้ว
Do you really love me or do you really hate me?
ยิ้ม ไว้
On a scale of one to ten, what would you grade me? All this social media has got me going crazy lately.
สิบ
Everything's inflated, maybe everyone's inflated.
ต้องมีสมาธินิดนึงนะท่านี้
All I see is naked, man, I really hate it.
สิบ เอ็ด
God, I really hate it. I just wanna make it All this fake shit, living in the real life, living for some real times, talk about the real climb, passionate in real rhymes,
สิบ สองถ้าไม่มีสมาธินะ หลุดเลย ครั้งสุดท้าย
back from my nine to five, taking back my fucking life. I just wanna feel alive.
หรือเปล่าวะนับผิดหรือเปล่าเนี่ยอีกครั้งแล้วกัน อ่ะครั้งที่สิบสี่ เห็นไหมเนี่ยผลของการที่ต้องทั้งเล่นและต้องนับเองเนี่ยมันบางทีมันจะลืมค่ะว่าเล่นไปกี่ครั้งเพราะเปลถ่ายสดนะเปลไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้แบบตัดต่อนะคะอันนี้เรียวจริงผิดก็ผิดแบบเห็นกันเต็มๆท่าต่อไปนะคะจะชื่อท่า upright row นะคะจะได้ ช่วง ไหล่นะคะทั้งหมดนะคะแล้วก็ได้ช่วงแขนด้านข้างด้วยเป็นอีกท่าหนึ่งที่ดีมากๆนะคะ เริ่มเลยนะ ง่ายๆเลยนะขึ้นไประดับ หน้าอกอย่างนี้นะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ต้องคอนเซนเทรตนิดนึงเดี๋ยวนับผิดห้า หก อย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกนะเจ็ด อย่ากลั้นหายใจแปด เก้าอาจจะอย่างนี้ก็ได้ หายใจออก สิบเอ็ด พอขึ้นมาหายใจออกสิบสอง สิบสาม สิบสี่อ่าโอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ
Deep down, I know I'm a fighter.
เราจะเล่น
Deep down, I know my desires.
ทีละข้างนะเราจะ เล่นทีละข้าง
Everybody thinks that I'm just a liar. They don't know what I got inside, yeah.
ข้างหนึ่งยกไว้ระดับนี้นะคะค้างไว้
I wanna fight fire with fire. I'm the type who never lets me get tired.
ศอก แตะ
Mess with me and they never will find ya.
ที่เอวนะคะ
Yeah.
แล้วก็ค้างไว้
People tell me I won't get it.
อย่างนี้นะ
They don't know me cause I'm cold-witted.
เราจะเล่นข้างนี้นะคะสาธิตให้ดูก่อน
Always at night, got clothes in it.
นะ
Always in my mind, don't know quitting. I'ma be the one that blows up in it.
เคอร์ขึ้น ไป
You gon' be the one that shows up missing.
เพส
I'ma be the one that knows my mission.
แล้วก็เล่น ท้องแขน
You gon' be the one with no ambition.
เวลา
I'ma make you take it, take it, take it all back.
ลงไปอย่างเงี้ยให้
You ain't never gonna get me, man, I'm too fast.
แขนแนบหูนะคะอย่าอย่า กางแขนออกมานะ ถ้าเราต้องให้ต้องการให้ได้ท้องแขนเราต้องเอาแขนแนบหูนะอ่ะสิบสี่ครั้งนะ เคอร์ ขึ้น ยก หนึ่งครั้งนะคะ ท่านี้ได้ทั้งท้องแขนและหน้าแขน ดีมาก
Yeah, I'm not sorry if I put you
ๆสาม
They know just what they see on the outside. They don't know just what I'm like on the inside.
สี่
If you knew what I could do, you'd watch your backside. If you knew what I could do, you'd stay in at night.
ห้า
I'm the type of dude you don't
อย่าลืมหายใจนะหก
I'm the type of dude enough is enough, bitch. I'm the type of dude who never gets complacent.
เจ็ด
I'm the type of dude who knows he's gonna make it, I'll make it.
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แบ่งหน้าท้องไว้ สิบสอง แขนที่พักอยู่ที่เดิมนะ อย่าลงนะ เราจะบริหารแขนที่พักไปด้วย
Can't escape from my thoughts like a black hole.
สิบสามครั้งสุดท้าย
Can't escape from these thoughts of these assholes. Too many people feeling entitled. Too many people staying idle.
สิบสี่ อ่ะเปลี่ยนแขนนะคะท่าเดิมเปลี่ยน
Man, I work every day for the title. And I'ma get it, that thought is final.
แขน อยู่ ระดับเอวเหมือน
The way I think you could say it's primal.
เดิมนะเราจะได้ บริหาร
Kill it, be killed, I'm the
ในขณะที่เราเล่นแขนนี้เราก็บริหารแขนนี้ไปด้วยนะคะ
lose, no. I can be the one they choose, though. You could be the one they lose, ho.
นี่
Way too busy hitting snooze, bro. I will be the one to rise up in it.
หนึ่ง
Never gonna fall, I fight till I get it. Always stand tall, got pride, I'm grinning. I don't really think I'll ever find my limit.
สอง
And I know that they all wanna hate me, but they see me on the cloud, so they wasting.
อย่า ใช้แรงเหวี่ยงนะย้ำสาม
If I make it, then they just might say, B, you been doing so good, brother Kaylee.
ถ้า ใช้แรงเหวี่ยงคุณจะไม่ได้ แขนที่สวย
I don't wanna hear your words on the fake shit.
แขน จะไม่ได้ออกงานอย่างเต็มที่
Not on my day one, you been patient. All the same people never be complacent.
สี่
We been working hard, man, we on the same shit.
ไม่ใช่ ออกงานออกแรง
I'm not just a sinner, I ain't you for dinner. I'm not a beginner, I ain't you a picture.
<laughs> เล่นไป พูดไปก็จะเล่นพูด
I got a guitar and they play the same every day.
ผิดห้า
No, I was not that great, figured out how to play, learned how to change the beat, learned how to rap and sing.
หก
Passion is everything, loved it throughout my teens, ten thousand hours so I could be fucking king. Hand me the crown, I just get out my fucking ring. They know just what they see on the outside.
เจ็ด
They don't know just what I'm like on the inside.
แปด
If you knew what I could do, you'd watch your backside. If you knew what I could do, you'd stay in at night.
เก้า
I'm the type of dude you don't wanna fuck with.
สิบ
I'm the type of dude enough is enough, bitch. I'm the type of dude who never gets complacent.
สิบเอ็ด ใกล้ละ
I'm the type of dude who knows he's gonna make it, I'll make it.
ยิ้ม ไว้ สิบสอง สิบสาม ครั้งสุดท้ายค่ะ สิบสี่ สุดยอดนะท่าต่อไป ท่าต่อไปนะคะ เอามือ แบไว้อย่างนี้นะคะ มือจะถือดัมเบลอย่างนี้นะ ย่อตัวลงไปนะคะ เราก็ดึงขึ้นมา อันนี้ก็ได้ท้องแขนเต็มๆเช่นกันให้ดูข้างๆนะคะ มือหงายไปข้างหน้านะคะ มือหงายไปข้างหน้าเพื่อเราจะได้เน้นช่วงหลังแขนที่เรามีปัญหานะคะ เริ่มนะ หนึ่ง มือหงายนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยกขึ้นไปให้สุดนะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ต่อไปนะคะ ท่าคล้ายเดิมเมื่อกี้มือเราหงาย ทีนี้มือเราจะอย่างนี้นะ มือฝ่ามือหันเข้าหากันอย่างนี้นะคะ แล้วก็โลขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ ท่านี้ก็คือได้ ได้ที่คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าจะไปเน้นที่หลัง หลังส่วนบนมากกว่า นอกจากแขนเราสวยแล้วหลังเราต้องสวยด้วยนะ เริ่มนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยิ้มไว้ ยิ้มไว้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เขม่าหน้าท้องไว้ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะ สุดยอดมาก ท่าต่อไปนะคะ โอ้ ท่าต่อไปก็ขอ อ่ะ ใช้ดัมเบลหนักเท่าเดิมนะคะ ท่านี้เขาจะเรียกว่าท่า chicken wing นะคะ ก็คือจะได้ทั้งไหล่ได้ทั้งแขนช่วงบนนะคะ แขนอยู่ระดับ ยกขึ้นมาขนานกับพื้นนะคะ แล้วก็ยกขึ้นไปอย่างนี้ นะ สอง ท่านี้หนักนิดนึง สาม ถ้าใครมีดัมเบลหลายตัวจะเปลี่ยนเป็นหนักหนึ่งกิโลก็ได้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะ ทีนี้นะคะ จะลงมาเล่นที่พื้นบ้างนะคะ จะลงมาเล่นที่พื้นนะ ท่านี้นะคะ เราจะใช้ดัมเบล ท่านี้จะใช้ดัมเบลตัวหรือสองตัวก็ได้นะคะ อ่ะ ใช้สองตัวแล้วกันนะ นอนราบลงไปกับเสื่อนะคะ หลังติดพื้นนะคะ หลังติดพื้นนะ ยกดัมเบลขึ้นเหนือหัวไหล่นะคะ เดี๋ยวขอขยับตัวนิดนึงนะ เดี๋ยวจะได้เห็น ยกดัมเบลขึ้นเหนือหัวไหล่ แล้วก็ค่อยๆลงไปให้พื้น ลงไปที่พื้นให้แบบแตะพื้นเลยก็ได้ หรือว่าให้ใกล้พื้นที่สุด แต่ละคนน่ะแขนจะลงไม่ได้เท่ากัน เนื่องจากความยืดหยุ่นของร่างกายที่ไม่เท่ากัน แต่ลงให้ได้มากที่สุด ท่านี้ได้ท้องแขนเต็มๆ และได้หน้าอกด้วย เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่าใช้แรงเหวี่ยงนะคะ เก้า ค่อยๆลงไปนะคะ ยิ่งช้าเท่าไหร่อ่ะ เรายิ่งได้กล้ามเนื้อนะคะ สิบ แล้วยิ่งช้ายิ่งยาก สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะ มาท่าต่อไปนะคะ นอนเหมือนกันและได้ เน้นท้องแขนเหมือนกันนะคะ ยกดัมเบลขึ้นเหนือศีรษะเหมือนเดิม แล้วก็งอที่ข้อศอกลงไปอย่างนี้นะคะ ข้อศอกอย่าบานนะ ข้อศอกประมาณแนบหูนะ ขึ้นไปตรงๆ แล้วก็ยก แล้วก็งอที่ข้อศอก ท่านี้เรียกว่าท่า Skull pressure นะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สู้ๆนะ หก แขนสวยก็สำคัญนะ สำหรับผู้หญิงอ่ะ เจ็ด บางคนไม่ค่อยบริหารแขน แปด ทั้งๆที่แขนเป็นส่วนที่โชว์อ่ะเยอะที่สุด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะ ต่อไปเราจะเป็นท่าที่ไม่ใช้ดัมเบลแล้วนะคะ แขนเป็นสิ่งที่เราโชว์เยอะที่สุดนึกออกไหม เวลาเราใส่สักแขนกุดหรือใส่เดี่ยวอะไรเงี้ย แล้วแขนเราไม่สวยอ่ะ มันไม่ work เลยนะ มาเล่นท่า push up นะคะ วิดพื้นนะคะ เป็นจะวิดที่เข่านะคะ ท่านี้เราจะเป็นท่าวิดพื้นที่เน้นท้องแขนโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นให้เอาศอกติดกับเอวไว้นะคะ ถ้าเรากางแขนมันจะได้หน้าอกแทน แต่ถ้าเราอยากได้แขนเราต้องเอาแขนให้ติดกับลำตัว โอเคไหม สิบสี่ครั้ง ที่เข่าอย่างนี้นะคะ เอ่อ ฝ่ามืออยู่ระดับเดียวกับหัวไหล่ แล้วอย่างที่บอกแขนติดลำตัวเข้าไว้เลยนะ เวลาลง ก็คือศอก ศอกมันจะแบบใกล้กับเอวอ่ะ ศอกไม่บานออก ศอกติดตัว เริ่มนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อดทนนะคะ หก อย่าเพิ่งเลิกนะ เจ็ด ครึ่งทางแล้ว แปด เก้า
I opened up my eyes to the world.
สิบอีกสี่ครั้ง
I opened up my mind to it now.
หนึ่ง
I opened up my heart to a girl and hope she doesn't tear it all down.
เอวก็สั่น สอง
And every little strand of her hair, a piece of her will always be found.
สาม ครั้งสุดท้าย สี่ อ่ะ
On my pillow in the shirts that I wear,
มาท่าสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ
and that was always my favorite sound. No, I always loved all the ways you made me feel.
ท่านี้ดี มากๆนะคะ บริหารทั้งแขนและเอวนะคะ
There's nothing that compares.
อย่างนี้นะเอาแขน
Every day felt so real.
ข้างหนึ่ง แตะ
I couldn't get enough.
กอดที่ ไหล่ตัวเองไว้นะคะ
You're the one whose time I steal.
แล้วแขน
You showed me how to love,
แขนล่างอ่ะ กอดที่ไหล่ตัวเอง ไว้แขนบน
open up and deal. Yeah, you used to call my place home, 'cause we never felt alone.
วางบน พื้นระดับหัว ไหล่หรือระดับหน้าอกอ่ะ ระดับหน้าอกแล้วกัน
You're the only one I
ตัวตรง ไปนะคะตัวตรงไปอย่างนี้นะ คะ
That's the only thing I know.
แล้วก็ ดันค่อยๆดันขึ้นนะ
Call my place home, 'cause we never felt alone.
อย่างเงี้ยดันขึ้นมา มันจะได้แขน แบบทุก
You're the only one I want, that's the only thing I know.
ส่วนเลยอะและได้เอว ด้วย
Sometimes I love when I wake up.
สอง
I stay in bed for the day, up.
สาม
I think about where you lay up,
สี่
and the nights that we stay up. All the things that you said to me, all the times that you come over to stay with me, all the problems that you said were okay with me, all the problems that you had went away with me.
ใช้ แขนดันขึ้น มานะห้า หก เจ็ด
And when I'm feeling down and I'm out, I think about the words out your mouth.
แป ด เก้า
You always said that we'd be okay, that we can make it another day.
สิบ สิบเอ็ด
Well, tell me, baby, how'd that work out?
สิบสอง
I feel like I lost you in the crowd, and now I never hear from you now.
สิบสาม
I feel like we just let ourselves down.
สิบ สี่อ่ะ สลับ ข้างนะคะ
Oh, you used to call my place
สุด สิบสี่ครั้งสุดท้ายแล้วนะ คะสำหรับวันนี้นะคะ
'cause we never felt alone.
อย่าท้อนะ อย่าเพิ่งเลิกนะ
One I want, that's the only thing I know.
อยู่กัน ไปด้วยกันนะ คะ
You used to call my place home, 'cause we never felt alone.
อ่ะ แขนนี้ จับไว้ที่ไหล่ แขนนี้ วางไว้ที่พื้นนะคะลำตัว
You're the only one I want, that's the only thing I know.
นอนตรงๆ ไปนะคะ อย่าเอียงนะ หนึ่ง เหมือนไม่ได้ใช้แขน เหมือนแบบจะไม่เหนื่อย แต่จริงๆท่านี้แม่งหนัก สอง แล้วก็จะรู้สึกที่เอวด้วย สาม สี่
Tell me where to go,
ห้า
tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it.
หก
I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low.
เจ็ด โอ้
Drop it down from the ceiling, I don't really know
เริ่มปวด แปด
what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing.
เก้า
Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low, but I like it when I'm pinned down,
สิบ สิบเอ็ด
yeah. Sometimes I feel so broken, that's why I stay in motion.
สิบสอง สิบสาม
Ain't nobody slowing me down, yeah.
ครั้งสุดท้าย
Ain't nobody stopping me now, yeah.
สิบสี่ อ่ะ โอเค ค่ะ
Distractions help me stay sane, but girl, you drive me insane.
เยี่ยมมากนะ คะทุกคน
I don't wanna feel pain now, yeah.
เรามายืดเหยียดกันนิด นึงนะ
So baby, come on, let's lay down.
Just look the other way.
ท่านี้ยืด แขนได้ดีนะคะหลัง
I don't care what they say. We could do it all, take away my sadness.
ออกกำลัง กายเราควรจะยืดเหยียดทุกครั้ง
We could do it all, venture into blackness. Hey,
อ่ะอีกข้าง หนึ่งนะคะ
just look the other way. I don't care what they say. We could do it all, take away my sadness. We could do it all, venture into black.
เราจะได้ยืด ช่วงนี้นะ
You a bad chick, you a bad chick. I'm about it, an addict, I'm an addict, please allow it. I just wanna feel free for a day though.
แล้วก็ แขนข้างนี้ไปแตะที่
I just wanna feel skin on the lips of chapstick on them chapped lips, got me crowding this practice.
ไหล่ข้างหลัง นะคะ แล้วแขนอีกข้าง หนึ่งก็ดึง ดึงไหล่
You an actress, I doubt it.
ดึงที่ข้อศอกไป ข้างหลัง
I just wanna move that body like some Play-Doh. Tell me, baby girl, if you wanna play though, hey, baby, come through, do what you do, uh, make that body move, yeah.
อ่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ
I just wanna see you drop down with it, pick it up, crop top, pop, run the town with it, oh,
อ่ะ อีกท่าหนึ่งที่เราชอบ
yeah.
มากในการยืดหลังก็คือ
You know you drive me crazy, hold you like a gun, girl, I need safety.
ท่า อยู่ใน ท่าเด็กนะคะ
Lick it up, buttercup, yeah, you tasty.
อยู่ในท่าเด็กอย่างนี้นะ
I test my luck, know what's up, think like gravy.
คะ แล้วก็
I say,
ฝ่ามือประสานกัน เกี่ยวกันไว้
just look the other way.
แล้วก็ดึงมา ให้สุด
I don't care what they say, we can do it all, take away my sadness.
ดึง
We could do it all, venture into blackness, hey.
อ่ะ
Just look the other way.
โอ เคค่ะ
I don't care what they say, we can do it all, take away my sadness.
เยี่ยม มากนะคะทางบ้าน
We could do it all, venture into blackness.
อันนี้เล่นแขนอย่าง เดียวไม่ได้ cardio ทำไมเหงื่อออกนะคะ ขอ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เห็นไหมคะเนี่ยโห เล่นแขนไม่ได้เล่น cardio เลยนะเหงื่อยังออกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะผู้หญิงเรานะคะอย่าละเลยแขนนะคะเพราะว่าเราใส่สายเดียวแขนกุดก่ออกอะไรก็แล้วแต่มันเห็นแขนทั้งนั้นเลยนะคะ เล่นพวกนี้เนี่ยรับรองแขนไม่ใหญ่นะคะแต่แขนจะแบบอย่างเงี้ยจะมีลอนกล้ามเนื้อแบบที่มันแบบ มี definition ที่มันสวยๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่แขนไม่ได้แบบล่ำบึกไม่ได้มีกล้ามใหญ่แต่มัน firm นะคะอย่าไปกลัวว่าเล่นดัมเบลแล้วแขนจะใหญ่ถ้าเราใช้น้ำหนักที่ไม่หนักเกินไปสำหรับผู้หญิงตัวแนะนำว่า สองถึงสาม กำลังดีนะคะบางท่าหนึ่งกิโลก็ได้หรือใครแบบไม่ได้อยากจะบิวกล้ามเนื้อแต่อยากแค่ให้มัน firm ขึ้นก็จะเล่นที่หนึ่งกิโลก็ได้นะคะแต่บางท่าถ้าหนึ่งกิโลอย่างเช่นท่า อย่างเงี้ย tricep extension ถ้าหนึ่งกิโลมันจะแทบไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าสองกิโลเนี่ยกำลังดีที่สุดแขนไม่ใหญ่แต่แขนจะ firm แน่นอนนะคะขอบคุณที่ติดตามกันนะคะแล้วก็มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะใครยังไม่ได้ subscribe ก็รบกวนกด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งเตือนเพื่อว่าเวลาที่เปลวออกวิดีโอตัวใหม่ๆนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะคะขอบคุณมากนะคะมีอะไรอยากให้ทำวิดีโอแบบไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าสี่สิบห้านะคะอย่างนี้ก็ยังสามารถ fit and firm ได้นะคะใครที่อายุน้อยกว่าเปลว fit and firm ได้แน่นอนเปลวสี่สิบห้าแล้วยังทำได้เลยนะคะทุกคนทำได้นะคะท่องไว้ทุกคนทำได้และเราก็จะหุ่นดีแล้วก็สุขภาพดีไปด้วยกันค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ